ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะ หลับตาเบาๆ พอสบายสบาย ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างๆนะจ๊ะ แล้วก็มาสมมุติ ว่าภายในร่างกายของเรานั้น ปราศจากอวัยวะ ไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น เป็นที่โล่งๆว่างๆ เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงลงไป หายใจ ไปหยุดนิ่งๆ ไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา อย่างสบายๆ โดยตรึกระลึกนึกถึง ดวงใสๆ หรือพระแก้วใสๆ ให้เป็นที่ ยึดที่เกาะของใจเรา ใจเราก็จะได้ไม่ซัดสายไปที่อื่น ให้ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ หรือตรึกนึกถึง พระแก้วใสๆ หยุดอยู่ในกลางพระแก้วใสๆ อย่างสบายๆ ถ้านึกเป็นองค์พระก็ให้ท่าน นั่งขัดสมาธิเจริญสมาธิภาวนา อยู่ในกลางท้อง ให้ท่านหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรานะจ๊ะ นึกถึงท่านไปเรื่อยๆ อย่างสบายๆ อย่างใดอย่างหนึ่ง จะนึกดวงแก้วก็ได้ หรือจะนึกองค์พระก็ได้ หรือถ้านึกอะไรไม่ออกก็ไม่เป็นไร ให้วางใจนิ่งๆ ทำใจว่างๆ จะภาวนาสัมมาอรหัง ประคับประคองใจไปด้วยก็ได้ ให้ทำใจว่างๆนิ่งๆถ้านึกไม่ออก ก็ไม่ต้องไปนึกวางใจนิ่ง เพราะวัตถุประสงค์ เราต้องการให้ใจของเราเนี่ย หยุดนิ่งๆปลอดจากอารมณ์ภายนอก ใจจะได้ใสๆบริสุทธิ์ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นนี้ ให้ลูกทุกคนทำกันอย่างนี้ หยุดใจนิ่งไปอย่างสบายๆวันนี้ เป็นวันแห่งมหาปิติ ที่ลูกทุกคน ได้มีจิต ศรัทธาเป็นสมานฉันท์ พร้อมใจกันอัญเชิญ เสาเข็มมงคลต้นสุดท้าย ของอาคารภาวนา ได้เดินมหากุศลกันมาอย่างพร้อมเพรียง ด้วยความร่าเริงเบิกบานใจ ดุจนักรบกองทัพธรรม ที่ยาตราเข้าสู่สมรภูมิ ด้วยความอาถรรพ์ร่าเริง เราจะร่วมกันประกอบพิธีกรรม ที่สำคัญกันในวันนี้ คือ การตอกเสาเข็มมหามงคล ต้นสุดท้าย เพื่อสถาปนาอาคารภาวนา สำหรับศึกษาวิชาธรรมกาย อาคารภาวนาหลังนี้เนี่ย มีความสำคัญมาก จะเป็นสมรภูมิ เป็นสมรภูมิรบกับข้าศึกศัตรูที่แท้จริง คือกิเลสอาสวะ พยามาร ที่รบกันด้วยบุญญานุภาพ โดยอาศัยวิชาธรรมกาย แล้วก็จะได้ไปเชื่อม วิชากับพระเดชพระคุณหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย เพื่อสานต่องานที่แท้จริง คืองานปราบมาร มุ่งไปขจัดต้นเหตุแห่งความทุกข์ทรมานทั้งหลาย จะต้องขจัดกิเลสอาสวะ คือแหล่งผลิตนี้ให้หมดสิ้นไป ให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ นี่คือเป้าหมายภารกิจหลักที่สำคัญที่สุด ไม่ทำก็ไม่ได้ ไม่ทำก็ต้องตกเป็นบาปเป็นทาสของเขา ถ้าเราไม่ทำเราก็แพ้เขาหมด แต่สู้หนึ่งก็ชนะหนึ่ง สู้ร้อยก็ชนะร้อย สู้ทั้งทีมก็ชนะทั้งทีม สู้ทั้งหมด ก็ชนะทั้งหมด งานสู้ศึกภายในนี้ เป็นวัตถุประสงค์หลัก ที่เราได้ตั้งใจมาเกิดเป็นมนุษย์ แรกเริ่มเดิมทีนั้น ก็มีวัตถุประสงค์เพียงอย่างเดียว คือเพื่อมาทำหยุด ทำนิ่ง แล้วก็ต้องทำเป็นทีมด้วย ไม่ได้ทำตามลำพัง มีงานหยุดเป็นทีม เพื่อมุ่งเข้าไปสู่ภายใน และงานหยุดใจ เพื่อสอนชาวโลกให้หยุดตาม ถ้าสองประสาน งานก็สำเร็จ ดังนั้น จึงมีความจำเป็น ที่จะต้องสร้างอาคารภาวนาหลังนี้ขึ้นมา เพื่อรองรับงานที่แท้จริง แล้วก็จะได้ขยายสิ่งที่ชาวโลกขาดแคลน คือวิชาธรรมกาย เพราะสิ่งนี้ เงินทองก็ซื้อไม่ได้ ทรัพย์ภายนอก ไม่ว่าจะมีค่าแค่ไหนก็ตาม แม้จะเป็นสมบัติบรมจักรพรรดิ ก็ไม่อาจสามารถ ที่จะซื้อ เรื่องราวความจริงของชีวิตได้ ไม่อาจซื้อหรือแลกเปลี่ยนกับธรรมะ ภายในได้ เพราะการที่จะรู้ เรื่องราวความจริงของชีวิตนั้น ต้องมีอุปกรณ์ในการที่จะเรียนรู้ อุปกรณ์ที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดก็คือ พระธรรมกาย ซึ่ง เราต้องลงมือปฏิบัติ ให้เข้าถึงให้ได้ ถึงได้ ถึงจะไปเรียนรู้ได้ ดังนั้น หลวงพ่อ ถึงมีความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะให้ลูกทุกคน ได้เข้าถึงพระธรรมกาย เราจะได้ไปศึกษา ความรู้แจ้งภายใน ให้มันลึกซึ้ง กว้างขวางยิ่งยิ่งขึ้นไป และสิ่งนี้ อันที่จริงก็เป็นหน้าที่หลักของลูกทุกคน ที่จะต้องทำให้มันสมบูรณ์ เป็นกรณียกิจ ที่ติดตัวเรามาตั้งแต่ปฐมชาติ และก็เป็นกรณียกิจ ของมวลมนุษยชาติทั้งหลายด้วย หากใครเกิดมาแล้ว ได้ทำกรณียกิจนี้ ให้สมบูรณ์ ถือว่า ได้บรรลุวัตถุประสงค์ ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ จะเป็นผู้สมหวังในชีวิต ลูกทุกคนน่ะ มีศักดิ์ศรีของนักรบกองทัพธรรม เท่าเทียมกัน เราน่ะเกิดมาทำงานของผู้รู้ เพื่อต่อสู้กับศัตรูที่แท้จริง แต่ละคนน่ะ ล้วนมีประวัติศาสตร์ชีวิต อันยาวนาน นานมาก จนกระทั่งเราลืมความสำคัญของตัวเราไปแล้ว ว่าเราน่ะ ยังมีงานที่สำคัญรอคอยอยู่ เป็นงานกอบกู้วิกฤต ในจิตใจของมวลมนุษยชาติ งานกอบกู้ธาตุธรรม ที่จะต้องมาผนึกพลังการทำงานณที่ตรงนี้ ซึ่งจะเป็นที่ชุมนุมของผู้รู้ ที่รวมนักรบกองทัพธรรม ผู้มีอุดมการณ์ มีมโนปณิธานเดียวกัน มีใจเด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง ที่จะมาร่วมทำศึกสงครามภายในด้วยกัน ตรงนี้จะเป็นสมรภูมิ ที่จะเปิดศึกสงครามโลกครั้งที่สองที่แท้จริง หลังจากที่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งได้ยุติไปแล้วในยุคสมัย ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร สงครามโลกครั้งที่สองคือสงครามภายในนี้ กำลังจะเกิดขึ้นอีก ใคร ได้มาร่วมกลำศึกกันในคราวนี้ ได้มาสนับสนุนอุปถัมภ์ งานที่แท้จริง ถือว่าเป็นผู้กล้าที่แท้จริง ที่มีบุญญาบารมี มาก เพราะว่าบุญที่เกี่ยวเนื่องกับการทำภาวนา ศึกษาวิชาธรรมกาย ทำใจหยุด ใจนิ่ง เพื่อจะไปถึงที่สุดแห่งธรรมนี้ เป็นที่สุดแห่งบุญ และเป็นสุดยอดของมหคตกุศลทั้งหลาย ไม่ว่า เราจะทุ่มทุนไปอีกเท่าไหร่ จะต้องใช้กำลังทรัพย์ไปมากแค่ไหน จะทุ่มกำลังคนไปสักเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอที่จะไปแก้ไขกิเลสอาสวะ ในจิตใจของมวลมนุษยชาติได้ นอกเสียจาก เรา จะไปขจัดให้ถึงต้นเหตุ แห่งกิเลสอาสวะ ต้นของพญามาร ซึ่งเป็นต้นตอของปัญหา อุปสรรค และความทุกข์ทรมานทั้งหลาย ถ้าดับต้นเหตุได้ สันติสุขที่แท้จริงก็จะบังเกิดขึ้น เมื่อสงครามภายในยุติ สงครามภายนอกก็จะยุติตามไปด้วย แล้วทุกอย่างก็จะยุติ ด้วยธรรม เป็นความยุติธรรมที่ถูกต้อง สมบูรณ์ วันนี้ ลูกทุกคน ได้ร่วมกันสถาปนาศาสนสถาน ที่เป็นบ่อกเกิดแห่งกุศลธรรมอันยิ่งใหญ่ ที่สำหรับ ศึกษา ค้นคว้าวิชาธรรมกาย ซึ่งเป็นวิชาชีวิต ที่สำคัญยิ่ง และมีคุณค่าอย่างยิ่ง เพราะสิ่งนี้ จะเป็นศูนย์รวมศาสตร์แห่งมวลมนุษยชาติ ที่ประเสริฐยิ่งกว่าศาสตร์ใดๆที่มีอยู่ในโลก และก่อให้เกิดคุณประโยชน์อันยิ่งใหญ่ ต่อตัวเรา และชาวโลกทั้งหลาย บุญ ที่ลูกได้ทำในครั้งนี้ ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งบุญ เพราะเป็นบุญหลักทีเดียว ที่จะทำให้เราไปถึงที่สุดแห่งธรรมได้ เราคือผู้บุกเบิก สถาปนา อาคารภาวนา ที่หาทำได้ยากในโลก หากไม่มีวิชาธรรมกายบังเกิดขึ้น ก็จะไม่มีอาคารหลังนี้ เกิดขึ้น นับเป็นบุญญาลาภ อันประเสริฐของเรา ที่ได้มีโอกาส สร้างบุญใหญ่กันในคราวนี้ แม้เราจะมีทรัพย์ นับพันล้านแสนล้าน ถ้าหากเราไม่มีโอกาส เราก็ไม่อาจเป็นเจ้าของบุญได้ แต่ตอนนี้ ลูกทุกคน ได้เป็นเจ้าของบุญที่แท้จริงแล้ว เป็นผู้ได้รับอานิสงส์อันไม่มีประมาณ เพราะบุญนี้ จะทำให้ชีวิต ของลูกทุกคน รุ่งเรือง สว่างไสว เราจะได้ที่สุดของทุกสิ่ง ที่สมบูรณ์ไปด้วย สมบัติทั้งสอง คือสมบัติภายนอก และสมบัติภายใน ได้ที่สุดแห่งโลกียสมบัติ และโลกุตตรสมบัติ โลกียสมบัติก็คือ สมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่อง เป็นสมบัติอจินไตย ตามใจปรารถนา เหมือนผู้มีบุญในกาลก่อน โลกุตตรสมบัติ ก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ได้วิชาธรรมกาย จะได้บรรลุธรรมกันตั้งแต่เยาว์วัย เกิดมาก็ระลึกชาติได้ แล้วก็ได้ทำความดีกัน ตั้งแต่เกิด ไปจนกระทั่งหมดอายุขัย บารมีเราก็จะแก่รอบขึ้นไปเรื่อยๆ ฉะนั้นให้ปลื้มปิติ ในบุญนี้กันทุกคน